สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะทุกท่านวันนี้ที่สนใจเรื่องของการทำสวนอันนี้จะแนะนำเรื่องของการทำสวน ยกระดับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะฮะเนี่ยนะครับใช้เป็นไม้ไผ่นะฮะไม้ไผ่แล้วก็ เอาดินใส่นะฮะ แล้วตอนนี้ลักษณะของ ผักที่เราปลูกก็เน้น ตามสิ่งที่เราชอบก็ได้นะฮะอันนี้จะเป็นชั้นบนสุดอันนี้จะทำทั้งหมดสี่ สี่ชั้นด้วยกันหนึ่งนะฮะสอง สามสี่นะครับสี่ชั้นแล้วก็ ชั้นที่ห้าเดี๋ยวจะพามาดูนะฮะชั้นที่ห้าจะอยู่บนข้างบนนะฮะ ชั้นที่ห้านี่นะฮะผัก นะครับอันนี้จะเป็นระดับ ถ้าผู้สูงอายุปลูกนะฮะ ไม่ต้องก้มก็นะฮะ ป้องกันการเกิด พวก low back pain พวกนี้ต่างๆได้นะครับ นี่ นี่เป็นชั้นที่สองนะครับนี่ผัก มีความหลากหลายนะครับในการปลูกนี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นผักสลัด ครับนี่ก็เป็นอันสุดท้ายนะครับ นะครับในการปลูกเนี่ยเราสามารถออกแบบดีไซน์ได้นะฮะการทำสวน ต่างระดับสำหรับผู้สูงอายุค่อนข้างสำคัญในการช่วยเรื่องของ ด้านร่างกายนะฮะถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เน้นการเคลื่อนไหวออกแรงนะฮะ ที่เน้นเป็น physical activity นะฮะ จิตใจก็ช่วยในเรื่องของเห็นการเจริญเติบโตของ พืชผักผลไม้ก็ชื่นอกชื่นใจนะฮะ แล้วก็สังคมนะฮะนี่ผักถ้าเกิดเราเหลือ เราก็สามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ สังคมก็แบ่งปันก็เกิดความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะฮะเนี่ย นี่สวยงามมากนะครับ นอกจากนี้ก็ช่วยทางด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะ ช่วงนี้ก็มีการเผาป่าค่อนข้างเยอะนะฮะ การทำสวนพวกนี้ต่างๆก็ ช่วยได้นะฮะ หรือปลูกผักปลูก ต้นมงต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ได้ไอเดียก็ ลองไปนำไปใช้ในการประยุกต์ในการปลูก พืชผัก ไว้กินไว้ใช้ได้กินอาหารปลอดภัยนะฮะเหลือแบ่งเหลือใช้ก็ขายหรือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ
สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา